เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน เดี๋ยวเอาเครื่องแกงเขียวหวานลงผัด ใช้พริกแกงเขียวหวานสำเร็จรูป ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ รู้สึกยี่ห้อไหนก็อร่อยนะ แตกมันแค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ เอาเนื้อหมูลง เอาหมูลงผัดนิดหน่อย พอมันเข้ากันนิดนึงก็เติมหางกะทิได้เลยจ้ะ ถ้าใช้กะทิกล่องก็นั่นแหละ ก็เติมกะทิแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนั่นแหละ มาดูหั่นมะเขือนิดหนึ่งดีกว่าเพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจ ทำแกงเขียวหวาน ผ่าสัก6 ชิ้น โชว์อีกโชว์อีกโชว์อีกโอ้ยขยันจริงๆเลย ขยันโชว์จริงๆเลย ไหนอะเจ๊เจ๊ไหม มะเขือถ้าอยู่ในตู้เย็นก็เอามาผ่าแช่น้ำไว้ก่อนบางทีก็ใส่เกลือไปด้วยกันดำแต่นี่ไม่ถึงขนาดดำหรอกแช่น้ำจะต้มมะเขือจ้ะเร่งไฟให้แรงในนี้มีเกลือกับน้ำตาลนะ เร่งไฟให้แรงเต็มที่เลย ต้มสุกขนาดไหนไปได้เอาแบบสุกเลยแหละ แค่เอาไปลงน้ำธรรมดา แล้วก็เอามาใส่หม้อแกง ถ้าใครอยากให้เขียวมากๆก็อาจจะน็อกน้ำเย็น ว่าไป แต่อันนี้เอาพอสมควรพอ แต่ถ้าเราทำกินเองอ่ะมันไม่ต้องไปเป็นขั้นตอนอะไรเยอะแยะหรอกมีอะไรก็ใส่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 ไปสุกมันกินได้แค่นั้นแหละแต่อันนี้เผื่อว่าเรา อยากดูหน้าตาแกงด้วยไง ใส่ใบมะกรูดฉีก ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วน้ำปลา บางทีอาจจะมีพริกเขียวหั่นแฉลบ รสชาติโอเคแล้วก็ใส่ใบแมง เอ้ยใบโหระพา โหระพา ไปแล้วว่า เขียวหวานหมูอ่ะอร่อยกว่าเขียวหวานไก่นิดนึงถ้าเขียวหวานไก่นะถ้าได้ไก่ดีๆได้เครื่องในได้กึ๋นได้อะไรด้วยนี่คือก็อร่อยมากแต่บางทีก็มีเลือดไก่ด้วยจ้ะ อันนี้โรตี ร้อนๆนะคะ เบื้องนี่พี่น้องแม่นหยังนี่ ข้าวหอม สุรินทร์หรือว่าข้าวหอมพนมรุ้งนะคะ ไผกล้าปฏิเสธ <laughs> ฝาหม้อก็จะแตกกัน <laughs> อ่างพี่อ่างน้อง ไผมากินข้าวก็สิมักคลิปนี้เด้อค่ะ ตักหลายๆเนาะ แซ่บ 100% Good weather around I think 26 degree อากาศดีฟ้าแจ่มจ้ะ โอ้ย ใครก็ได้ มาช่วยกินหน่อยแล้ว อร่อยแบบ พูดไปก็จะเหมือนชมตัวเองเนาะ อันนี้ไม่ได้ใส่ผงปรุงรสเพิ่มอีกนะ ไม่ได้ใส่ผงชูรส ไม่ได้ใส่รสดีใดๆนะจ๊ะ โอ้ย ไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรอกงานนี้ โอ้ my goodness โอ้โห ทำอาหารอร่อยเกินไป มาชมอาหารก่อน ถ่ายรูปหมู่ไว้ก่อนเด้อ โรตี ข้าวหอมมะลิ แกงเขียวหวาน หมู อร่อยสุดๆ กะทิกล่องหนึ่งนะ กะทิกล่องกลางกล่องหนึ่งเลยนะเนี่ย นะ มาทานด้วยกันค่ะ มาพี่น้อง แต่ก่อนที่ออกไปทำงานข้างนอกอะ ชอบสั่งอันนี้แหละ จากเซเว่น เขียวหวานหมูนี่แหละ แต่มันร้อนมากๆนะ ต้องค่อยๆกินนะคะ ถ้าไมโครเวฟของเซเว่นอะร้อนมาก อร่อยสุดๆ ปาริดาชอบเข้มข้นแบบนี้นะ เออ บางคนข้นกว่านี้อีก <laughs> บางคนก็อาจจะกินกับเส้นขนมจีน โรยพริกป่น Oh my god แกงเขียวหวานนี่เป็นแกงขึ้นชื่อระดับ top 5 ของเมืองไทยนะ คิดว่านะ อยู่ในนี่แหละ ไม่เกิน 5 นี่แหละ คิดว่า แล้วก็ ต้มข่าไก่ โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเนี่ยควรจะฝึกทำเอาไว้อย่างชำนาญเลยนะคะ ไม่มีอะไรยากมายากนิดนึงตรงมะเขือ เพราะว่า ส่วนใหญ่อะ มะเขือก็จะอยู่ในตู้เย็นใช่ป่ะ ต้องเอามาแช่น้ำลดความเย็นก่อน แล้วก็ ผ่าหั่น ตอนผ่าก็แช่น้ำที่ใส่เกลือด้วยก็ดี จนมั่นใจว่าเขาไม่เย็นแล้วอ่ะ เนาะ อันนี้ เพื่อนๆอาจจะรอดู โรตีเนาะ ปกติกินเล่นก็อร่อยอยู่แล้วโรตีเนี่ย ชอบซื้อมากินเล่น แต่กินไม่บ่อยนะอดทนเอามันอร่อยแต่ว่าเรากินบ่อยไม่ได้ แล้วกินกับ แกงเขียวหวาน ไม่รู้จะอร่อยอะไรก่อนดี มันอร่อยมากๆทั้งสองอย่าง อร่อยสุดๆ มันอร่อยจนอยากไปทำแกงถุงขายพุ่นละพี่น้อง แต่อยากเป็นคนปรุงอย่างเดียว <laughs> มีคนเตรียมให้เราปรุงอย่างเดียวแล้วก็ คนอื่นขายไปล้างถ้วยล้างไหไปนั่นน่ะ ทำได้ 1000% เนอะ ใจฟูเลยใจฟูเลย เจอกันคลิปหน้าได้พี่น้อง ของดีของแซ่บนี่อาหารไทยเราเนี่ย มะเขือเปราะเนี่ยนะ มะเขืออ่อนมะเขือแก่ปาลิดาชอบหมดแหละ แต่หลายคนก็อาจจะชอบอ่อนนะ ขาดไม่ได้น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูด พริกเขียวหั่นแฉลบอะใส่มั่งไม่ใส่มั่งก็ได้อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะมันมีแต่พริกแดงอยู่ ก็อร่อยจน หาทางกลับบ้านไม่เจออ่ะ ถ้าจะกลับบ้านก็เอาคนทำอาหารกลับไปด้วย <laughs> ก็กินอยู่คนเดียวมันก็ต้องชมตัวเองใช่ไหม จะให้ใครมาชมอ่ะ โอ้ยโอ้หยอกกันไป ขอบคุณหลายๆจ้ะ เจอกันที่หน้าจ้า Thanks so much, my friend. This is the แกงเขียวหวาน or green curry, my favorite curry, huh? The foreigner also like it very much. Everyone wanna try. <laughs> Thanks so much for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.